อุ้ย
อุ้ย ปาด
อุ้ยเนี่ยครับ
สามดอกเรียงกันมาปาดเลยครับนะ
อุ้ย เรียงเป็นแถวเลยครับ อุ้ยตีละ อุ้ย
โอ้ยไง
มันมีดอกเห็ดครับผม
ปาดกาเห็ด
เนี่ยครับ เนี่ยโอ้ย
ปา ด
พี่ดอกนึงมั้ย
ใช่
นี่ปลาเนี่ย
น้องคนนี้บ่เคยเก็บเถื่อ
เคยอยู่
นี่
ดอกนึง มีแต่ดอกมั้ง
สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมาปอกกับสมองทั้งดอยใหญ่คือเก่าครับผมมื้อนี้
แม่นครับวันนี้ บ่าวพุ่มเขากล้องในจังหน่อยครับบ่ได้เขาเป็นเดือนแล้ว
เดือน2เดือนแล้วครับผมบ่าวพุ่มไม่ได้เข้ากล้อง
ครับผม แม่นครับ
มื้อนี้สมองพาพี่น้องขึ้นดอยเก่าดอยเดิมครับผมดอยเห็ดกอแดงครับ
มื้อนี้ก็มาด้วยบรรยากาศครึมๆครับผม
แม่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้
แม่นครับหามือซ่อนแล้วครับผม
ตกได้ตกดีครับผม
ครับ
ไปครับผมมื้อนี้ไปลุ้นว่าสองบ่าวมาครับว่าสองบ่าวสิมานบ่ครับมื้อนี้
พิกัดเก่าไม้เดิมเนาะ
แม่นครับผมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แม่นครับผมไปไปลุ้นมากับสองบ่าวสิมานซำใดครับผมนั่นดาว
ไปครับ
อู้ดอกไงนี่
สองดอก
ปาด นี่เลยครับ
อุ้ย
โอ้ยไง
มันมีดอกเห็ดครับผม บ่มีหม่องติเลยครับ
มาไปแกงเด้อครับ
นี่ครับผม
เห็ด ตรงไทยเด้อครับผม
นั่นเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้ครับผม
พุ่นพุ่นพุ่น
ใส่
นั่นบาน อาจจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ไหนปะ โอ้
บ่ได้หรอก
รู้แล้ว
เดี๋ยวเป็นเชือกต่อไปครับ
แม่นครับ อีกดอกนึงครับ จงไว้แต่เมื่อก่อนไปนี่
แม่น
มื้อนี้คือเช้าเร็ว ดูแล้ว
กินฮอดบ้านแล้วมั้งนี่
เนาะ แม่งข่อยแม่นเจ้าเนาะ อุ้ย
บ่ได้
มาไหนพี่น้องนี่สองดอก กินหอมบานเป็นธรรมดาเลยเนาะ ตั้งแต่เพลงงานกรุงเทพยังกินหอดอยู่ครับ เห็นจุ่มขึ้นมาไม่หลายอยู่ครับมัน
ป๊าดกาเห็ด
นี่ครับ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยครับ ดอกนึง มีแต่ดอกงามๆครับมันนี่
แม่นครับ
มีอีกบ่ทั้งพี่ พี่ดอกนึงมั้ง
ใช่
นี่ปลาเนี่ย
อ๋อคนนี้บ่เคยเก็บเทื่อ
เคยอยู่
อืม
แต่ว่าย่างผ่านไปผมก็บ่เห็น
ว่าหลายอยู่ครับนี่
นี่ก็ได้หลายดอกอยู่ครับ อุ้ยทีละ นี่อีกสองดอกครับ อุ้ย ออกอยู่ใต้ขอนพี่ครับ
ส่วนหลายมีแต่จุ่มเนาะว่ามึง
เมนมันมีแต่จุ่มเป็นส่วนหลายครับ มีบ้างอีกดอกนึง อุ้ย
โอ้
เมืองจุ่มนี่ครับ
โอ้ยดอกใหญ่แฮงครับ
ปาดตรงที่ละครับ
ได้อยู่
พี่อีกดอกนึง เป็นจุ่มโพขึ้นมาหลายครับมื้อนี้
สามดอกเรียงกันระบาดเลยครับ
อุ้ย เรียงเป็นแถวเลยครับ
สามดอก
ไหนยุ่น
ครับ
ดอกนึง อุ้ยมันแต่จะมีหัวฟัง นี่เดี๋ยวดอกนึง
อ๋อ ป๊าด
วิ่งนะครับแต่ได้ดอกครับมันนี่
จูมงามแฮง
เอามีดลงไปบ่ได้
นี่จะมาตั้งไว้นี่
ทำไม่ได้ มีดลงบ่ได้ พูดแบบนี้
หายไป
ส่วนสองดอกว่า
มาเนี่ย ขอมาตัดทั้งเทิง
เอามีดลงมาบ่ได้
ที่หน้าผาด้วยครับผม ไป
สามดอกต้นที่เอา
พูนห่มพุ่นตรงหลายเท่
ฮะ
ห่มพุ่น
ไป
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ห่มต้องเข้าไปเอาตัวเจ้ามือดม มา <laughs> จักดอก เบิ่งบ่าวต้นระยะไกลครับผม เป็นหน้าผาสั้นลงไปเลย ในกล่องอาจจะบ่สั้นแห้งครับผม ป๊าดเต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือเลย นี่หาดอกนี่จะดอกงาม
นั่งเกียด
เจ้าหาบเลย
เอาอีกคน
ดอกจูมาเป็นหยัง
ไป
ดอกหนึ่งครับ
ออกอยู่ครับ
จุ่มใหญ่ๆหน่อยนะ
ใหญ่เลย
อุ้ย สองดอกครับผม
ฝนตกนี่ออกห่างเนาะบ่าวเนาะ
อุ้ย เมนครับเพิ่นบ่แดดนะครับนี่มีแต่ฝน
ออกงาม
ฝนมาต่อกันหามื้อแล้ว มันห่มละดอกครับผมข้างใน ฝนตกคักโพดครับ แดดบ่ออก สองสาม สามดอก ดอกหนึ่งต้นดอกหนึ่งต้นดอกหนึ่ง
โอ้มีแต่ดอกงามๆครับ
นี่ครับ พี่กัน เพื่อนได้นำฝนดอกเพื่อนหน้าหนาครับ นี่โอ
ป๊าด้
ย
ได้ละ
ดอกใหญ่แห้ง
ไปผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บแซ่บเลยครับผม
นี่ครับ เราเอาไปปิ้งตำป่นกระแซ่บไหมครับนี่ต้องใส่กับนี่ ดอกเห็ดครับ สีป่ะ
ตัวยังครับ
มันเท่งเหมือนได้เลยเงา
ได้
เงานะ หมด อุ้ยดอกเห็ดครับผม
มันจะบานเนาะ
นี่เห็นครับ
งามแฮง
บานแต่บานงามครับผม
ได้
โอ้
บ่ได้โอ้ได้
อายุดอกนี้
ตอนนี้เน่าแล้วครับผม
แม่นครับมันคูเหรอ นี่แต่ดอกบานครับผมทั้งใน
พี่ปะ ได้อยู่
บานแต่บานงามเนาะ
แม่นครับ
ดอกนึง ข้างใต้ สองดอกเหมือนกันนี่
อ่ะยามไปเบิ่งครับผมครับผม
มีหลายสดๆได้เบาเลย คุณนี่ มันใส่ก่อนก็ได้ แล้วก็ถึงหน้าทำบ่ผิด
คุณได้ข้างใต้อู้
ใส่คุณ อุ้ย มีแต่ดอกงามๆครับมื้อนี้ มีบ้าง ดอกนี้ก่อนบ่ สองดอกสามดอกต้น เดี๋ยวฟังกันได้
เศร้าแห้งเลย
จะเบิ่งเหงื่อที่ล่ะ จะเบิ่งเหงื่อไหล
เหงื่อไหลไข่หน่อยครับ
ได้เห็นหัวล้านไป เดี๋ยว ต้องใส่ ได้อยู่ ท้องขาวแห้ง
สิเป็นสองตาแล้วครับผม
มาเบิ่งข้างอีกก่อนนี่ก่อน บ่หันมาท่านหาท่าน
นี่ครับ อันนี้ยังพูดแดงๆพูด
ใส่
พูด พูด อันนี้ก่อน
ใส่ระบาดแดงๆแต่ว่า อ๋อ
สองดอก
มีสองดอก ข่อยยังเศร้าบ้านเศร้าอยู่ โอ้ย โอ้ยสี่ดอก
ตั้งขึ้นใหม่เนาะ หาแดดข้างใน
หาแดดนี่นะ
จักอาทิตย์แล้วครับผม
แม่นครับ ใส่
หนึ่งสอง ข้างหน้าเจ้า นี่ข้างใต้นี่
อ๋อนี่เห็นแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ มาพี่ดอกนึง โอ้ยเกือบ สี่ดอกครับ 3-4 ดอกเลย นี่เดี๋ยวดอกนึง
นี่เป็นขาสั่นแน่นยากครับ
ไม่แห้งหลายเนาะ นี่ดอกนึง แต่รูปหาดอกมันต้นนี่ สี่ดอกนี้ครับ
เต็มตาพอดีครับผม
ไม่ติด
เต็มตาเลย
อ่ะเบิ่งยังช่องไป
เอาดีครับผม
เอานี่ละ สองดอก
สิเบิดห้องมาเนาะ
แม่นครับผม
ย่างเลาะไปเรื่อยๆครับผม งานสองตาครับ พอได้เก็บพอได้แกงอยู่
เรียงไม่ละบาดบ่
โอ้
อุย
ย้ โหดโพ่ ป๊าด
ปาด อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับผม อุ้ย ดอกใหญ่แฮะ
เต็มกระตาเลยครับผม
ใส่ตาไปไหนนะพี่ดอกนึง
ไป
อุ้ยสอง
สอง ดอกเดียวติดกระตา
หาใส่ได้เนาะ
มาเสร็จกระตาครับ ไงนะ
ไว้
สรุปจะได้ยัดหมานครับผม เห็ดกอยังออกคือเก่าเนาะ
แมนครับผม ฝนตกมาติดกอกันหามือแล้วครับผม
ติดกอ
<laughs> ติดต่อ เห็ดกระสอบว่าหลายไปได้ครับผมว่าช่วงนี้ยังไม่ทันมีแดดครับ
ครับก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ครับผม
มีแต่ฝนเป็นส่วนหลาย แมนครับผม
จากบานมาจากจุ่มครับ
นี่ครับจูมเห็ดอุ้ยมีแต่จูมใหญ่ๆครับผม
แม่น สมบูรณ์เนาะ
แมนครับ
มื้อนี้หนาบ่แตกครับผมช่วงก่อนนี่สองบ่าวเก็บหน้าแตกเบิดเนาะ
หน้าแตก แมนครับผม
พอดีฝนตกมาใส่หามือซ้อนเลยครับผม
แมนครับ
อลังการงานสร้างครับผม เอาละครับผมก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านนี่ครับสองบ่าวกะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทาง มากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แมนครับผม
นี่กะมานคักเตอะเนาะ
แมนครับหมานสองตาเก่าครับผมมื้อนี้
ครับ
นี่แหละครับผลงานของสองบ่าวมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับผมมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกหนาๆครับผมดอกบานกับบานงามๆครับ
แมนครับ ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ฮักหน่อยฮักนานๆเด้อครับผม
ไปฝากไปดูผลงานสองกระตาครับผม
อุ้ย งามแห้งครับผมแต่ดอกงามๆ
ผู้ใดอยากไปแกงก็ติดต่อสองบ่าวมาได้เนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
นี่ถือจะเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วครับผม
ครับผม